แม่นางใหม่ล่ามเลยอยู่ในรถน้ำเพิงพ่วมา พ่วใหม่ ใหม่รังที่สองใหม่เฮือนเอ่ยเดขายคำ
ข่าวด่วนเกิดไฟไหม้ครั้งนี้คาดว่าเป็นระเบิดทางกัมพูเจียยิงมา มีรายงานจากทหารแขวงจำปาสักว่ามีลูกปืนสิบลูกตกใส่เรือนประชาชนหรือแผ่นดินลาวหลายที่เลย
สบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกคนเด้อข่าวด่วนวันที่ยี่สิบหกเดือนเจ็ดปีสองพันยี่สิบห้านี้เนาะมีรายงานจากทหารแขวงจำปาสักรายงานว่ามีลูกปืนสิบลูกตกใส่เฮือนและแผ่นดินลาวหลายทีเลยท่านผู้ชมรายงานข่าวมาว่าเป็นลูกปืนของอ่าฝั่งเขมรเนาะที่ตกใส่แผ่นดินลาวในครั้งนี้เนาะแต่มีหลายคนคิดว่าเป็นลูกปืนทางฝั่งไทยบ่แม่นเด้อทุกคนเด้ออ่าทางฝั่งไทยเพิ่นก็ได้ออกมาเขียนข่าวเลยเนาะว่าทางอ่าฝั่งลาวรายงานไปแล้วว่าบ่แม่นลูกปืนทางฝั่งไทยแน่นอนเพราะว่าอ่าเป้าที่ไทยยิงเนี่ยบ่ได้ยิงมาฝั่งลาวจะมุ่งไปที่แดนทหารเขมรอยู่เท่านั้นเนาะแล้วก็ล่าสุดของมื้อนี้สามโมงหรือว่าตีสามของวันที่ยี่สิบหกเดือนเจ็ด สองพันยี่สิบห้าของมื้อนี้เนาะได้เกิดไฟไหม้คาดว่าจะเป็นระเบิดมาจากเขมรนี่เนาะเพราะว่ายังบ่มีไผรู้เลยว่าเกิดจากสาเหตุหยังเพราะว่าเหตุนี้เกิดเวลาสามโมงนะท่านผู้ชมบ่มีไผเห็นว่าเกิดญ้อนหยังเนาะมาฮู้เมื่ออีกเทื่อก็คือไฟได้ลุกลามไปแล้วประมาณ สองสาม ห้าหรือว่า สองสาม หลังแหละเนาะจะติดกับเพื่อนประชาชนแล้วก็เป็นตลาดแด่ท่านผู้ชมอ่ะไปชมคลิปวิดีโอนำกันท่านผู้ชมมีความคิดเห็นแนวใดคอมเมนต์มาเด้อ
อืมมาอีโตนแต่เด้ไฟใหม่เมืองสุขุมาใหม่ห่านจีนเด้อโอ้ยใจแข็งไฟใหม่เมืองสุขุมาบาทสุขุมาใหม่ห่านจีนวงเวียนเลยหนาตลาดไปสองละสองหานนะโอ้มาอีตุ่นไม่ดำจะเด้ไม่ดำเอ้ยฝนกับบัวตกแน่โอ้ยสิบตะยานแท้ แม่นางใหม่ล่ามเลยอยู่ในรถน้ำเพิงพ่วมา พ่วใหม่ ใหม่รังที่สองใหม่เฮือนเอ่ยดีขายคำ โอ้ยอย่าฝากนั่นอีกบาดนี้ ใหม่ห่านจีน อืมโอ้โห โอ้แห้งขึ้นแห้งขึ้นบาดนี้ รถน้ำเพิงพ่วมาเด้อรถน้ำเพิงเพิ่นพ่วมา เพิ่นพ่วมออกมา รถน้ำเพิงไก่ที่หอนแล้ว ไม่ได้ซองหลังแล้วไม่ห่านข้ามเอ่ยดี โอ้ มันแตกนี่มันแต่ตู้เย็นมันแต่แต่เครื่องขาย โอ้ย เอาไว้ก่อน ไม่หั่น อัน มา อืมเริ่มซื้อจีนแล้วเลย โอ้ยล่ามมาเสียเงินแม่ดำนะบัดนี้ โอ้ยฝนกับบ่ตกนะ แม่นฝนกับบ่ตกยังวะฝนก็ได้ มันพวมล่ามที่นี่ อันนี้มันพวมล่าม บ่บ่บ่นางฝนบ่ตก เมื่อได้ยินก็ก็ฝากมาซอยกันที่ซอยกันซอยพ่วมแดดก็ได้มาทายก่อน โอ้ย อืมโอ้ย ยังได้แตก โอ้ล่าม โอ้ ไม่ไม่ได้สองหลังแล้วไม่เฮือนเอเดคล้ายค่ำแล้ว เฮือนไม่ดำ มันสิ อืม ฝนกับบ่ตกเนี่ยน้องเอ้ยพี่อัน ข่อยหันไอ้เป็ดโทรมาใส่ข่อยว่าหมอนไฟในไฟไหม้ตลาดข่อยเอ้ามันมันไหม้อยู่หั่นอีบ่หัน เฮ้อมันไหม้เสาไฟฟ้าอีบ่หัน เออจะได้บ่เฮ็ดเสาไฟฟ้าอีกอันตรายนะหัน
นั่นมันกูดบ่บ่ละหาตลาดไปพี่น้อง
อุ้ย
ตายตายโอ้ย
ระวังนะมันมันแตกนะหัน
ไปไป
มันมีแต่ของแพงๆมันแต่อ่าประเภทเครื่องขายเครื่องเย็นของจีนนั่นเอง
เออเออเออโอ้
โอ้ยมาอีโตนเถอะเด้ฝนกับบ่ตกเลยนะแน่
ฝนทุกมือก็ตกเนาะมันก็มาบ่ตก ตาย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 ก็มาแห้งแล้วเดือดเกินนะแทน รออีแม่เขาเอ้ยเคยเห็นแต่อยู่บ้านหมู่เมืองหมู่ มาเห็นอยู่เมืองตัวเองบ้านตัวเอง
ใครได้โทรมาบัดเนี่ย
ตาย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  ไฟไหม้ตลาดสุขุมาพี่น้อง
ไฟไหม้พี่น้องไฟไหม้ไฟไหม้เมืองสุขุมาตลาดสุขุมาไหม้ห่านจีนจีนยังเอื่อยเอื้อเพียงก็ลืมซื้อแล้วแล้ว
จัก หอเพื่อน
อ่า
อันนั้นเด้
อาโลอาโกไฟไหม้ห่านอาโกแม่เนี่ยห่านอาโก
เออ
ล่ามมาใส่ห่านเอือหมวนคล้ายค่ำ
อันเพื่อนเจ้าเมืองสมสนิทเลยเด้
เพื่อนเจ้าเมืองสมสนิท ອ້າວ ລາມ ລາມແຮງແລ້ວ ໄໝ້ ໄໝ້ຕົວນັ້ນແຮງແລ້ວ อุ้ย ไปไปออกออกจากนี่เลย ไปไปออกออกจากนี่
สายไฟเลยเนาะ
มันไหม้สายไฟเดี๋ยวไฟไหม้สายไฟเดี๋ยว ขาดแต่ขาดครึ่งเดี๋ยว
รถไฟนะ เฮ้ยมันยังยองค่ะแบบวัน มันจะมาเก็บขา
โอ้ย ออกจากไฟก่อน อือ ไปซอยเขาเจ้าแล้วมามึงนึงนี่ โอ้ยไหม้แห้งขึ้นแห้งขึ้นฝุ่นไหม้ห่อนเสาไฟฟ้า
เป็นหยัง
มันมัดตีผีบ่ไฟ
นี่นะ
บ่จากอ้ายข้อยก็บ่ฮู้ข่อยบ่ฮู้เด้อพวกแม่ยิงเขาโทรมาข้อยก็แล่นมาซอยกันโหน
เออเด็กเขาหมอดแล้วแล้วเพิ่มรับนี่อันนั้นเด็กเออเดี๋ยวรับเพิ่ม
บ่แม่นรถน้ำเพิงเขาอันนั้นมอดอีสัง แม่นแม่นเฮ้ยไหม้หาดเอาโล มันลามมาใส่เฮือนจะเมืองนิดแล้ว เฮือนเอิมม่วนคล้ายค่ำ นี่ที่เขาก็ซอยกันขนาดตัวเองก็ซอยแล้วเรา ฝนก็บ่ตกแน่ บัดเพิ่นอยากตกเพิ่นก็ตกตกแล้วหั่น โอ้แห้งขึ้นแห้งขึ้น แม่นแม่นจีนขายเครื่องขายรถตกตอกขายรถจักรขายทุก อย่าง จักมันหมายตัวใดก่อนกับบ่ฮู้คือกัน เอาไปก่อนเด้อไปซอยเขาเจ้าก่อน
ด่วนที่สุดด่วนที่สุดโหดร้ายทารุณและก็ป่าเถื่อนที่สุดครับล่าสุดพื้นที่สปปลาวถูกระเบิดจากฝั่งกัมพูชา ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โหดร้ายป่าเถื่อนทารุณและรุนแรงมากที่สุดครับพื้นที่แขวงจำปาสักสปปลาวย้ำพื้นที่แขวงจำปาสักสปปลาวถูกระเบิดจากฝั่งกัมพูชาแล้วครับล่าสุดตกใส่บ้านเรือนชาวลาวตอนนี้ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากโหดร้ายทารุณที่สุด